ช้างน้อยตาฮักแท้ครับ ชื่อว่าจังไหนครับอันนี้
แม่ใบหยกน้องลิซ่าครับ
น้องลิซ่า โอ้แม่ใบหยกน้องลิซ่า FC เยอะไหมครับตอนนี้
ก็
กี่ล้านแล้วกี่ล้านแล้ว
ไม่ถึง กี่หมื่นนะ
40,000ครับ
40,000ในแพลตฟอร์มไหนครับ TikTok YouTube Facebook YouTube ชื่อช่องอะไรเอ่ย
ลิซ่าเหรียญทองแฟมิลี่ครับ
ลิซ่าเหรียญทองแฟมิลี่โอ้เอิญซื้อมาเลยเนาะลิซ่าจะขวบแล้วครับ
ปีกับ6 เดือน
ปีกับ 6 เดือนน้องลิซ่าครับ ป้าน้องลิซ่าตาหักแต่เป็นผู้หญิงเนาะ
ครับผู้หญิงครับ
ลิซ่า นี่แหละครับ FC เห็นแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเพิ่นนะเด้อแต่ว่าอย่าลืมกดติดตามช่องผมนำเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ น้องลิซ่า
ช่องอะไรคะ
ช่องโตโต้สโนแย้มครับ
คุณหัวหน้าช่องวันหน่อยนะครับ
โตโต้สโนแย้มครับ
โต้สนุย
งานครับ ผู้เฮ็ดเพียงสุพจน์สายโยก ครับ เฮ็ดเพียงบัวบานรูปหล่อ ครับ
จับมือหน่อย
โปรเจกต์ต่อไปก็ บ่อพลอย100 ชุด แต่ว่ายังคิดไม่ออก <laughs> เจะของคนมาหาแล้วเฮ็ดให้เนี่ยมันนะ นี่แหละครับ อย่าลืมติดตามเพิ่นเด้อลิซ่า โอ้ไปแล้ว